นี่นะครับพรุ่งนี้คู่นี้นะครับ2 โล 6 2 โล 7นะครับ เริ่มคึกแล้วนะครับ เอาเรื่องแล้วนะครับพรุ่งนี้น่าจะเจอกันนะครับ พันนวมปล่อยปากนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับอีกตัวนั้นเพิ่งมานะครับ รอยเท่ากันนะครับ แต่นี่มาก่อนกำลังน่าจะเยอะ ตัวนี้อกคดนิดเดียวนะครับใต้ล่างสุดเลยครับนิดเดียว2 โล 6 2 โล 7นะครับ ตัวนี้ก็สวยครับเยีย นี่ ตาคอนแทคเลนส์ ไก่หนุ่มเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มาวันแรกชั่งน้ำหนัก25ตอนนี้น่าจะ26แล้วล่ะ ไล่ๆกันกับตัวนั้นแหละ ตัวนี้ก็มาปล่อยให้วิ่งสุ่ม ดันบินออกมาข้างนอกนะครับมาเลาะกันก้อยเจ็บแต่ทายาไปแล้วละหายแล้วครับแห้งแล้ว ก้อยถลอกเฉย สูงครับ ตาใสแจ้วเลยครับ เวย์โปรตีนครับทำให้ไก่สมบูรณ์คึกคัก ไก่ตัวนี้จับสวยครับจับแข้งขายืดไขว้กัน ส่วนเจ้าตัวนี้มันหดขาครับ บางครั้งก็ยืดบางครั้งก็หดนะครับ ช่วงนี้อากาศมันเย็นไก่เลยมันไม่ค่อย เต็มร้อยสักเท่าไหร่ประมาณ 80% ครับ ให้ปล่อยวิ่งสุ่มวิ่งลู่นะครับ เมื่อกี้ก็มีคน คอมเมนต์มาอยากได้ไก่ไปเล่นสักตัวนะครับ นี่แหละครับ พรุ่งนี้ผมจะเช็ค ชอบตัวไหนก็บอกนะครับ ไก่ทุกตัวผมก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาแล้วก็ มาเตะมาเช็คดูว่าตัวไหน ผ่าน มากน้อยแค่ไหน ราคาก็ จับมารวมส่งก็ 2,500 3,000 นะครับ มาถึงผม ผมก็ได้กำไรไม่มากครับ100-200ครับ ผมเอามาลงช่องไว้ครับ ช่อง YouTube แก้วหยกเพชรนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งอัวแก้วเด็กผีนะครับ ผมเด็กแมนยูนะครับ เลยตั้ง ชื่อช่องว่าอัวแก้วเด็กผี พรุ่งนี้เจอไบรตัน สกอร์ 3-2 แมนยูชนะ รอบที่แล้วก็ฟันธงแมนยูชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 ก็เข้าเป๊ะ ส่วนพรุ่งนี้น่าจะมา 3-2 แหละสกอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องแก้วหยกเพชรกับช่องอัวแก้วเด็กผีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ